Hey, you.
Mummy,
ทำกับข้าว
Mummy, I'm happy now.
อันนี้เขาเรียกลูกอะไรนะของฝรั่งเขาเรียกลูกอะไร
พลัมเหรอ
พลัม
พลัมเหรอ
Don't you be rubbish.
ใช่ไหมไม่รู้นะแต่เราเรียกว่าพลัมอ่ะของบ้านเราอ่ะ
Right, gone.
อันนี้
Go on.
จะตำแตงแต่ว่าหั่นเรียบร้อยแล้ว
Down. Go.
เดี๋ยวปอกเปลือกอันนี้ก่อน ปอกเปลือกอันนี้
Bye. Bye. Don't go upstairs. No, I just said don't go upstairs. This way.
<laughs> Don't go stand อีกโกน
Bye. Stand up.
ไล่เค้กเลิกกี่โมงวันนี้
ใคร
เค้ก
ไม่รู้ว่ะ4 ทุ่มเหรอไม่รู้พี่ก็คิดว่าวันนี้
เขาปิดกี่โมงเขาปิดกี่โมง
Boxing Day มันคง5 โมงแต่ไอแอนนามบอก10 โมง4 ทุ่มเหมือนเดิม
Come on then.
เพราะงานมันก็เลิก4
Look, here's Henry.
ทุ่มอยู่แล้วไง
Go on. Yeah, look. Whee!
เราให้เห็นแต่เรานี่แหละ
He's feeding her.
เพราะว่า ลองปอกอันนี้ลูกอันนี้ทำกับข้าวเพื่อนๆ
What?
วันนี้มากินข้าวบ้านพี่สาวนะคะ
What?
On the ice cream.
On it.
ก็จะได้ยินเสียง background ทั้งลูกทั้งหลานทั้งเด็กนะคะ
I don't want it.
ซันล่านางคงจะไม่รอกินข้าวนางกินหมดแล้วนะพี่เหมียวดู นางไม่รอนะคะนางไม่รอกินอย่างอื่นนะคะ ไม่มีใครลงมานางนั่งกินคนเดียวนะคะ
ไม่ไหวเหมือนนั้นเลย
ในรถใหม่อยู่ไหนล่ะ
เดี๋ยวนั่นน่ะมันขับแล้วนะ
อยู่บนบ้านเหรอ
เปล่าอยู่ข้างล่างตรงบันได
ขับไปข้างนอกเหรอ
ขับข้างนอกที่พาไปมาแล้วเมื่อวาน
อ๋อ
แต่มันไม่มีห้ามนอกที่กลัวไงกลัวตำรวจ แต่ไม่ได้ไปไกล
เดี๋ยวนะ
Mummy,
เอ้ยพี่เหมียวส้มว่าของส้มมีหมวกกันน็อกไอ้
โมไซค์
ของ ไม่ของ
ของเด็กอ่ะ
Making a milkshake.
มีไหม ส้มต้องไปหาอยู่ในโรงรถก่อนเพราะ
เออนั่น แหละของเด็กอ่ะ
Nobody wants you. You're naughty.
แต่นี่มันคนเล็กมันโอ้ใส่ไม่ได้หรอกมันหัวซนๆหัวใหญ่
No, eat it.
หัวใหญ่ใส่ไม่ได้
อร่อยเลย
เพราะว่าเคเดนอ่ะยังเล็กอยู่
ก็มันไหม้เนาะ แม่บอกว่ากี่นาทีแล้ว
เรียบร้อย <coughs> แล้วก็จะสับ คุยกันไปทำนู่นทำนี่ไปทำกับข้าวกินนะคะวันนี้
Bye.
พี่น้องเอ๋ย3 นาทีพอนะคะเดี๋ยวทำอย่างอื่นแล้วก็จะสับนี่เป็นผลไม้
Right.
แซ่บๆนี่ค่ะขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ พี่น้อง เสียงก็ไม่ค่อยมีไปแล้ว